ทำนายศึกลูกหนังกับช็อตเด็ดประจำวันศุกร์ที่ 11 ตุลาคม 2567 8 คู่ไปลุยกัน คู่แรกฮังการีเปิดบ้านเจอกับเนเธอร์แลนด์เตะกัน 01:45 ผลงานของเจ้าบ้านฮังการีตอนนี้ค่อนข้างน่าห่วง 5 นัดหลังสุดชนะแค่เกมเดียว แพ้ไป 3 และเสมอไป 1 ส่วนเนเธอร์แลนด์ฟอร์มยังคงดี ตัวผู้เล่นก็ยังอยู่กันครบช็อตเด็ดให้เนเธอร์แลนด์บุกชนะ 2-0 คู่ต่อมาบอสเนียเปิดบ้านเจอกับเยอรมันเตะ 01:45 ขุมกำลังของเยอรมันยังคงดูดีกว่าบอสเนียและยิ่งผลงาน 3 นัดหลังสุดของบอสเนียในบ้านแพ้หมดเลยทุกเกมช็อตเด็ดให้เยอรมันบุกชนะ 3-1 คู่ต่อมาสโลวาเกียเปิดบ้านเจอสวีเดนเตะ 01:45 ถ้าดูจากผลงานของเจ้าบ้านตอนนี้ค่อนข้างจะน่ากลัว 4 เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยหนึ่งในนั้นเป็นการเสมออังกฤษได้ 1-1 แล้ว 2 เกมหลังสุดชนะทั้งเอสโตเนียและอาเซอร์ไบจันส่วนสวีเดน 2 เกมก่อนหน้านี้ชนะทั้งอาเซอร์ไบจันและเอสโตเนียเช่นเดียวกันเชื่อว่าเกมนี้อาจแบ่งแต้มไม่เสมอ 1-1 ก็อาจจะมีผู้ชนะเป็นสวีเดน 2-1 คู่ต่อมาตุรกีเปิดบ้านเจอกับมอนเตเนโกรเตะกัน 01:45 เจ้าบ้านตุรกียังคงเหนือกว่าทุกอย่างได้เปรียบด้วยการเล่นในบ้านแถมขุมกำลังก็ยังอยู่กันครบและฟอร์มของมอนเตเนโกร 4 เกมหลังสุดแพ้รวดทุกเกมช็อตเด็ดให้ตุรกีเปิดบ้านชนะไม่ 2 ก็ 3-0 คู่ต่อมาไอซ์แลนด์เปิดบ้านเจอกับเวลเตะ 01:45 ถึงแม้เราจะรู้จักตัวผู้เล่นของเวลมากกว่าแต่ผลงานของไอซ์แลนด์พวกเขามีเกมรับที่เหนียวแน่นเล่นเป็นระเบียบวินัยหนำซ้ำวันนี้ยังเล่นในบ้านเชื่อว่าน่าจะแบ่งแต้มจากเวลได้ช็อตเด็ดให้คู่นี้เสมอ 1-1 คู่ต่อมายูเครนเปิดบ้านเจอกับจอร์เจียผลงานของยูเครนไม่ดีเลยหรือแม้กระทั่งตัวความหวังในทีมอย่างมูดริกและดอฟบิกก็ยังโชว์ผลงานกับสโมสรได้ไม่เต็มที่วันนี้จอร์เจียที่ดูดีชนะมา 2 เกมติดน่าจะเป็นฝ่ายที่แบ่งแต้มหรืออาจจะเก็บ 3 แต้มได้ช็อตเด็ดให้คู่นี้ไม่เสมอ 1-1 ก็เป็นจอร์เจียบุกชนะ 2-1 คู่ต่อมาเช็คเปิดบ้านเจอแอลเบเนียเตะ 01:45 ผลงานของเช็คก่อนหน้านี้มีแกว่งๆ 5 นัดหลังสุดแพ้ 3 เสมอ 1 แต่ว่าเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะยูเครนได้ 3-2 แล้วด้วยผลงานในบ้านของเช็คยังคงดูดีแต่ว่าเกมรับยังคงต้องปรับวันนี้อาจเก็บ clean sheet ไม่ได้ช็อตเด็ดให้เช็คชนะ 2-1 คู่สุดท้ายฟุตบอลคิงส์คัพประเทศไทยเตะกันที่สงขลาทีมชาติไทยเปิดบ้านเจอฟิลิปปินส์เตะกัน 2 ทุ่มถ้าดูจากฟอร์มทีมชาติไทยดูดีกว่าฟิลิปปินส์แน่นอน 2 นัดหลังสุดเราชนะสิงคโปร์และเวียดนามมาได้แต่ฟิลิปปินส์เอง 9 นัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยแพ้ไป 7 เสมอ 2 ช็อตเด็ดให้ทีมชาติไทยชนะ 2-0 จัดไป